สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ การต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในตัวอย่างห้องเรียนก็จะใช้เป็นหลอดไฟนะคะ การต่อแบบอนุกรมมีมีการต่อแบบสองแบบหลักๆ ก็คือการต่อแบบอนุกรม การต่อแบบขนาน และมีแบบเพิ่มเติมอีกอันนึงคือการต่อแบบผสม นั่นก็คือเอาวิธีการต่อแบบอนุกรมกับขนานมาผสมในวงจรเดียวกัน ซึ่งอาจจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมาสองชนิดสามชนิดต้องต้องสามชนิดนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เออเอออาจจะเป็นชนิดเดียวกันแต่หลายเครื่องนะคะ สามเครื่องขึ้นไปถึงจะต่อแบบผสมได้นะคะโอเคมาดูตรงนี้นะคะนักเรียนค่ะ การต่อแบบอนุกรมกับการต่อแบบขนานผลลัพธ์ใครให้ความสว่างในการทำงานมากกว่ากันเอามาดู อ่ะ นี่ครูใช้ถ่านเก้าโวลต์นะคะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าขอเซตตำแหน่งที่ตั้งดีๆกันอ่ามาดูแบบอนุกรมก่อน นักเรียนจดจำค่าความสว่างไว้นะ อ่าค่าความสว่างของการต่อแบบ เอ่อ อนุกรมก็ประมาณนี้ นะต่อมามาดูแบบขนานนะคะผลความสว่างจะประมาณไหนอ่าลองมาดู ประมาณนี้ค่ะ พลิกไปพลิกมานะคะโอ้โห จ้านะคะถือว่าจ้านะคะ สว่างเต็มหลอดเต็มที่มากเลยค่ะอ่าสรุปการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้เต็มที่มากกว่าก็คือการต่อแบบขนานนะคะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ